อาหารมาส่งครับ
ค่าอาหารค่ะ
ขอบคุณครับนี่ครับ น่าจะหิวน่าดูเลยนะครับ <laughs> พี่ครับ ผมรู้สึกปวดท้องมากเลยครับเมื่อกี้รออาหารพี่นานมากเลยครับขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมครับแป๊บเดียวเองอะพี่ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะพี่ถ้างั้นเดี๋ยวผม รีบไปก่อนนะ โศกง่ายวะ ตัวยังหนักเลย เฮ้ย พูดอะไรมาวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่วะ
จ้ากลับมาแล้วนะ นี่ผมรีบทำงานแล้วกลับมาหาคุณเลยนะ
เฮ้ย เอาไงดีวะ
ผมรีบทำงานกลับมาหาคุณเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมคุณไม่ออกมาต้อนรับผมนะ
เฮ้ย เอาไงดีวะ
ทำไมคุณไม่รู้จักออกมาต้อนรับผมอ่ะ
เอาแบบนี้แล้วกัน โอ้ยสวยอะไรวะเนี่ย
นี่มึงเป็นใครอ่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านกูได้ไง
โอ้ยพี่เดี๋ยวใจเย็นพี่เป็นใคร ผมเป็นแฟนเขา
มึงจะบ้าเหรอ นั่นเป็นภรรยากูนะเว้ย
จริงเหรอพี่ แต่เขาบอกผมว่าเขาไม่มีผัวนะจริง
มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูจะเข้าไปจัดการมัน
เอ้ยพี่ผมว่านะพี่ใจเย็นก่อนนะ เอางี้มันเป็นความผิดของผม พี่มีอะไรพี่ลงที่ผมเลยอย่าไปลงที่ผู้หญิงนะพี่สงสารเขานะ
นี่ กูว่ามึงรีบออกไปดีกว่า ก่อนที่กูจะหมดความอดทน
ถ้าอย่างนั้น ผมขอเสื้อผ้าผมก่อนได้ไหม นะแป๊บเดียวนะพี่
มึงรีบเลย
โอเคพี่ อย่าทำอะไรนะพี่นะ พี่ใจเย็นๆก่อนนะ อย่างน้อยเขาก็เป็นภรรยาพี่อ่ะอย่าทำร้ายร่างกายกันเลยนะพี่นะ
ออกไป
ครับพี่ได้เลยครับ ขอยังไม่ได้อีกของที่ต้องกระทืบอีกกู ได้นะพี่ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นนะพี่ โห โดนหนักเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เกิดเป็นน้องสาวเป็นญาติเราทำไงขึ้นมาวะเนี่ย แม่งเฮ้ย พี่
นี่มึงยังกล้ากลับมาอีกเหรอหรือมึงอยากโดนอีกคน
พี่ใจเย็นก่อนนะ คือว่า ผมรักเขาอะพี่ ผมรักเขามากเลยผมไม่รู้ว่าเขา มีผัวอยู่แล้วอะพี่ พี่เข้าใจปะเราเป็นผู้ชายด้วยกันอะ เราก็โดนหลอกทั้งคู่อะพี่ คือ เอางี้ไหมพี่เดี๋ยว เรามาดื่มกันดีกว่า ถือว่ายอมใจแล้วกันนะพี่นะ พี่นะ พี่เห็นกับผมเลยนะ
ดื่มงั้นเหรอ ก็ได้
ก็ดีเลยพี่เขายังหลับอยู่ถ้าเขาตื่นขึ้นมาผมได้คุยกับเขาไง นะพี่นะผมรักเขาจริงๆอะ
มันตามมา
ครับพี่
นั่นมันไม่ใช่ของมึง ของมึงอะ น้ำเปล่าก็พอ
โอเคพี่ พี่ครับผมว่า เรื่องนี้จริงๆแล้ว ผู้หญิงเขาต้องเป็นคนเลือกนะพี่ว่าเขาจะเลือกใคร
นี่ บ้านเนี้ย กูเป็นคนตัดสินใจคนเดียว และตัวมึงเองเนี่ย ก็มีเวลาอยู่บนโลกไม่มากแล้วเพราะว่ามึงเนี่ย
พี่
มึง
พี่โอเคไหมเนี่ยพี่ พี่พี่พี่ พี่ เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมได้รับแจ้งว่ามีการส่งเสียงดังเองโวยวายแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือในการตรวจสอบเลยครับ
โอ้ย
นี่คุณรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับ
ฉัน ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เป็นการส่วนตัวหรอกค่ะ เขาแค่มาส่งอาหาร แล้วพอฉันกินอาหารเข้าไป ฉันก็หมดสติจำอะไรไม่ได้แล้วค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับ แล้วมันยังมาโกหกผมอีกนะครับ ว่าเป็นแฟนกับภรรยาผม
นี่แสดงว่าแกจะเข้าบ้านมานี่เพื่อจะขโมยของเขาใช่ไหม ฮะ
คือว่าผม
คุณตำรวจรีบพาตัวเขาไปเถอะค่ะฉันกลัว
คุณตำรวจครับ จับมันไปเลยครับ แล้วอย่าให้มันออกมาสร้างความเดือดร้อนให้ใครอีกนะครับ
เฮ้ยคุณพูดแบบนี้ยังไงผมกำลังช่วยคุณอยู่นะ
ฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณตำรวจรีบพาตัวเขาไปเลยค่ะ
เอ้า
เสร็จฉันแน่
คุณตำรวจ
ไปโรงพักไปหัวขโมยไป
คุณ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยนะ ถ้าแกไม่สั่งอาหารเนี่ย เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น
ฉันขอโทษฉันแค่หิวอ่ะฉันก็เลยสั่งอ่ะแต่ฉันจะไม่สั่งอีกแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะยกโทษให้ฉันด้วยนะ
หิวอย่างนั้นเหรอ กิน กินเข้าไปมึงกินเข้าไปเลยกิน
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
นี่ ที่รัก คุณทำผิดนะ คุณต้องโดนลงโทษ คุณจะได้จำ
อย่าทำอะไรเลยนะพอแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วฉันเจ็บไปหมดแล้วอะ
ไปโรงพักไอ้เป็ดฉันแน่หัวขโมยไป
คุณ คุณ
หยุดนะ แกไม่รอดแน่โรคจิต คุณผู้หญิงปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะคะ
อ๋อคนนั้นผมส่งไปดำเนินคดีที่สน.แล้วครับ
แต่ว่าเขาเป็นคนช่วยชีวิตฉันนะคะ
แต่เขาเป็นขโมยนะคุณ ยังไงก็ทำผิดอยู่ดี
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันฝากโทรศัพท์คืนเขาได้ไหมคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆนะคะที่ช่วยเหลือฉัน แม้ว่า คุณจะเป็นขโมย แต่ฉันก็จะเป็นกำลังใจให้คุณสู้ต่อไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีสำหรับฉันค่ะ
แล้วแกไปโรงพักเร็ว ลุกไป